สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ และคุณกำลังอยู่กับซีรีส์สถิติแบบใด ใดไม่มีหอหีบการันด้วยนะครับ ในคลิปเนี้ยผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันครับในประเด็นของ Central Limit Theorem กันอีกสักครั้งหนึ่งฮะ เพราะว่าจากคลิปที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้มุมขวาบนให้นะ เราได้มาทดลองเล่นกันดูแล้วครับ พบว่าไม่ว่า distribution ต้นทางของข้อมูลจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วเมื่อจำนวนข้อมูลมีค่ามากๆแล้วเนี่ยครับ การกระจายตัวของค่าเฉลี่ยจะเป็น normal distribution เสมอเลยครับ ทุกอย่างดูเหมือนราบรื่นดีใช่ไหมครับ แต่ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับ คือว่าเจ้าตัว normal distribution ที่แต่ละชุดข้อมูลที่มันลู่เข้าไปเนี่ยครับ มันลู่เข้า normal distribution คนละเวอร์ชันกันครับ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีหลายเวอร์ชันของ normal distribution เลยครับ นักคณิตศาสตร์ก็เลยแบบ โอ้ยมันแทงใจนี่ เพราะว่านักคณิตศาสตร์เนี่ยครับชื่นชอบ perfection แล้วต้องการให้เมื่อเราพูดถึง normal distribution แล้ว มันก็ควรจะมีแค่เหมือนตัวเดียวไว้เป็นตัวเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ จะมีที่เหลือก็ได้ แต่ขอมีสักตัวหนึ่งแล้วกัน ซึ่งตัวนั้นนะครับเขาเลยนิยามมาขึ้นใหม่ครับ เรียกว่า standard normal distribution ครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมขอขยายความคำว่าหลายเวอร์ชันของ normal distribution นะครับ คือว่าอย่างนี้สมมุตินะครับ ผมบอกว่าข้อมูลตั้งต้นผมมาจาก normal distribution เนอะผมก็ใส่เข้าไปประมาณนี้อ่ะเราก็เซตให้เป็น ห้าร้อย เลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าให้ลองสังเกตค่าในแนวแกนนอนหรือแนวแกน x ตัวเนี้ยครับ ตอนนี้มันจะมีค่าอยู่ราวๆ ตั้งแต่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไปจนถึง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยน distribution ดูครับ เป็น uniform บ้างล่ะนะครับ ค่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้วเป็น ห้าสิบจุดสี่หก ไปจนถึง ห้าสิบจุดห้าสี่ ประมาณนี้ครับ ซึ่งความที่มันเป็นลักษณะมัน normal ใช่ไหมล่ะระฆังคว่ำแบบนี้ แต่ค่าในแนวแกนนอนตัวนี้มันแตกต่างกันหมดเลยครับ อย่างปัวซองก็เป็น ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก ใช่ไหมครับ หรือว่าตัวสุดท้ายอย่าง binomial ครับ มันก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เนี่ยครับ ประเด็นคือว่าตอนนี้มันเหมือนมันมันมันน่าหงุดหงิดมากๆเลยครับ ที่ว่ารูปทรงมันเป็น normal เหมือนกันหมดเลยครับ แต่ว่า normal ตัวนั้นอ่ะมันมีหลายเวอร์ชันหรือแท้จริงแล้วเราจะเรียกมันว่ามันมีพารามิเตอร์ที่มันแตกต่างกันครับ เขาเลยบอกว่างั้นเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราจะลองนิยามอีก normal distribution อีกเวอร์ชันหนึ่งอะแล้วตั้งชื่อมันว่าเป็น standard normal distribution ครับนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นของ standard normal distribution ตัวนี้ครับ มันจะคือว่าข้อดีของมันเลยนะ คือว่าค่า mean นะครับ หรือก็คือตัว mu อ่ะ มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ครับ แล้วก็ค่าของ variance หรือก็คือ sigma square นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ครับ นะฮะ ซึ่งเราสามารถเขียนให้อยู่ในสัญลักษณ์สวยๆได้นะครับ จะอยู่ในรูปแบบของตัว n แบบสวยๆ อันนี้ไม่ค่อยสวยครับ ผมขอเขียนใหม่แล้วกัน n แบบนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยค่าของ mean แล้วก็ค่าของ variance ครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดขอขยายความนิดนึงตัว n ตัวนี้จะสื่อถึงตัว normal distribution นะครับ แล้วก็เลขศูนย์ตัวนี้จะสื่อถึงค่าของ mean ครับ หรือก็คือตัว mu ของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็เลขหนึ่งตัวนี้จะสื่อถึงค่าของ variance ครับ หรือก็คือ sigma square ครับนะประมาณนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดเรามองมาจากมุมมองของ Central limit theorem อะครับ มันพาเรามาแค่ตัวของ normal distribution เท่านั้นเลยครับ คำถามคือแล้วเราจะไปถึง standard ได้ยังไงนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับว่า เอ๊ะ เราต้องมีการปรับแต่ง notation expression ใดๆก็ตามแต่ของ Central limit theorem ยังไงดีครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับ ผมขออนุญาต recap สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวของ Central limit theorem ของที่ผ่านมาหน่อยแล้วกันนะฮะ เพื่อว่าเราจะได้เข้าใจในภาพเดียวกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นของ Central limit theorem ก็คือว่าเรามีชุดข้อมูลบางอย่างเนี่ยครับ แล้วผมขอสมมุติว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวผมแล้วกันนะ เป็นนักเสี่ยงโชคครับ ซึ่งมีการเสี่ยงโชคผ่านสลากกินแบ่งรัฐบาลมาอย่างโชกโชนและยาวนานครับ นั่นก็คือว่าผมได้มีการบันทึกว่าผมมีการได้เสียยังไงบ้างนะครับ ผ่านการเสี่ยงโชคครั้งนั้นนะครับ แล้วผมก็มานับจำนวนว่าเสียที่สมมุตินะครับ ผมเสียที่ สามพัน บาทเนี่ยกี่ครั้งในช่วงเวลานั้น แล้วก็เสียที่ สองพัน เท่าไหร่บ้างนะครับ กี่ครั้ง หนึ่งพัน เท่าไหร่บ้าง ศูนย์เป็นยังไงบ้าง ก็คือไม่ได้ไม่เสียอะไรเลยประมาณนี้ครับ แล้วเสร็จแล้วก็มานับจำนวนครับ frequency ในแนวแกน y นะครับ จะสื่อถึงว่าเป็นจำนวนครั้งที่เกิดขึ้นที่ผมเสียที่จำนวนเงินเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ก็อาจจะได้ distribution มาหน้าตาประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตนิยามตัวเนี้ยว่าเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ นะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็บอกว่างั้นในปีถัดไปผมก็ทำแบบเดียวกันครับผมเลยบอกว่าเออผมก็มีตัวนี้เหมือนกันนะครับ ที่ไม่พอผมขออนุญาตลดขนาดนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลบสามผมขออนุญาตเขียน k แทน หนึ่งพัน นะครับ ลบ สอง เค ลบ หนึ่ง เค แล้วก็ศูนย์เหมือนกัน ก็จะมีหน้าตา distribution ที่คล้ายๆกันครับอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็นิยามตัวนี้ว่าเป็น เอ็กซ์ สอง ครับนะครับ ทีนี้ผมไม่ยอมลดละในการเสี่ยงโชคครั้งนี้ครับ เพราะว่าเผื่อผมจะได้เป็นเศรษฐีสักวันหนึ่งฮะ ผมก็เลยบอกว่าทำต่อไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งผมทำไปถึง เอ็กซ์ เอ็น ครับนะฮะ ซึ่งก็มีหน้าตา distribution คล้ายๆเดิมแหละประมาณนี้ครับ อันนี้คือ F อ่าประมาณนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ คือว่าการที่ผมเสี่ยงโชคในแต่ละครั้งเนี่ยครับ ค่าของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยผมขอบอกว่ามันมีอัตราส่วนของการได้รางวัลเท่ากัน แล้วก็มูลค่าของสลากกินแบ่งนั้นนะมีราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันจะเหมือนกับว่ามันมีการกระจายตัวผ่าน distribution รูปแบบเดียวกันอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันคือ distribution ไหนก็ตามแต่นะครับ แล้วก็การลงทุนในแต่ละปีนะครับ มันไม่ขึ้นต่อกันเลย เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้ครับ ผมจะสามารถพูดได้ว่า x แต่ละตัวที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ มันเป็น ไอ ไอ ดี กันนะครับ หรือก็คือ independent and identically distributed นะครับ นั่นก็คือเป็นอิสระต่อกัน แล้วก็มาจาก distribution ตัวเดียวกันด้วย ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่า distribution นั้นมันมาจากตัวไหนก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโน้ตนิดนึง เพราะว่าตรงนี้แท้จริงแล้วมันคือ random sample นะครับ นะแล้วเวลาที่เราพูดถึง random sample หรือว่าคำว่า sample ใดๆก็ตามแต่นะครับ มันมักจะมีอีกคำหนึ่งตามมาด้วยนั่นก็คือคำว่า population ภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ ผมไม่สามารถรู้ว่า distribution ของการได้เงินของผมเนี่ยผ่านการเสี่ยงโชคอย่างนี้มันจะมีหน้าตาประมาณไหนบ้าง สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ ผมทำการเสี่ยงโชคเนี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนมีข้อมูลมากพอที่จะสรุปได้ว่าภาพของ population หรือก็คือสิ่งที่แท้จริงนั่นน่ะมันจะเป็นยังไงครับ แต่ในภาพของความที่มันไม่รู้ค่าเป็น unknown ใดๆก็ตามแต่นะครับ สิ่งที่เราสามารถพอจะบอกได้สำหรับแต่ละ population นั้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่า distribution มันจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ นั่นก็คือว่าเราจะรู้ว่ามันมีค่า mean เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ค่าของ variance เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในความไม่รู้นั้นแต่มันต้องมีค่าสักค่าหนึ่งครับ ตอนนี้เราจะสมมติมันว่าค่า mean ของ population ตัวนี้มีค่าเท่ากับ mu ครับ ส่วน variance มีค่าเท่ากับ sigma square ครับ โดยที่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ คือว่า mu ตัวนี้มันเป็นอะไรก็ได้เลย r ตัวนี้คือเซตของจำนวนจริงก็คืออะไรก็ได้เลย แต่ sigma square ตัวนี้ครับ ขอว่าต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ครับนะครับ ประมาณนี้ โอเค เราพักตัวของ population ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้กลับมาในส่วนของ Central limit theorem บ้างนะครับ เขาบอกเรามาครับ บอกว่าถ้า n ตัวนี้มันมีค่าเข้าใกล้ infinity ครับ และถ้าข้อมูลแต่ละตัวมัน ไอ ไอ ดี กันแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้ครับ เราจะได้ว่าตัวของ x bar หรือก็คือค่าเฉลี่ยของ n ตัวนั้นเนี่ยครับ มันจะมีค่าลู่เข้าตัวของ normal distribution ครับ แต่ normal distribution ในที่นี้มันเป็น normal distribution เวอร์ชันไหนก็ไม่รู้ครับ ที่มีค่า mean เป็นค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็ variance เป็นค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้เช่นกันครับนะฮะ ก็อย่างที่ได้เห็นแบบตัวเมื่อกี้ครับ ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยน distribution ไปเรื่อยๆนะครับ มันมันให้ค่าของ normal ที่มันแตกต่างกันครับในตัวสเกลของแกน x นะครับ มันเลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ ตัวเนี้ยมันพอมีวิธีไหมที่จะทำให้ค่า mean กับ variance ตัวเนี้ยมันกลายเป็นตัวเดียวกันให้ได้ครับ นั่นก็คือตัวที่เราบอกไว้ก็คือปลายทางเนี่ยเราต้องการให้ mean มีค่าเท่ากับศูนย์ครับ แล้วก็ variance ตัวเนี้ยให้มีค่าเท่ากับหนึ่งครับนะหรือก็คือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องการแปลงตัวของ normal distribution ที่มันเป็นใดๆก็ตามแต่นะครับ ให้กลายเป็น standard normal distribution ครับ หรือก็คือตัวของ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่คำถามคือว่าเจ้าค่าเฉลี่ยของ xn ตัวเนี้ยครับ มันจะมีการกระจายตัวแบบ standard normal distribution ได้อย่างไรครับนะฮะ สิ่งนี้มันทำได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า standardization ครับนะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ มาถึงตรงนี้มันคุ้นๆ มันใช่ตัวนั้นหรือเปล่าที่เราพูดถึงตัว z score หรือว่า z score ครับ ที่มีการคำนวณว่า z เท่ากับ x ลบ mu แล้วหารด้วย sigma ครับ โดยที่ว่า mu อ่ะคือค่า mean ส่วน sigma นั่นคือ standard deviation นะครับ แต่ทีเนี้ยผมต้องขอว่ามันมีโน้ตนิดนึงนะครับ จริงๆแล้ว ตัวค่าพวกนี้ mu กับ sigma ตรงนี้แท้จริงแล้วมันควรจะมี subscription ห้อยไว้ด้วยครับ นั่นก็คือว่าเรากำลังพูดถึงตัวไหนอยู่ อย่างเช่นตอนนี้เรากำลังพูดถึง x อยู่เนอะ เพราะฉะนั้นแล้วค่า mu กับค่า sigma ตัวนี้มันต้องเป็นค่าที่ขึ้นอยู่กับตัวของ x ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ด้วย แต่ประเด็นคือว่าการที่เรามาห้อย x ตัวนี้มันไม่สวยครับ เพราะว่าอ้าวก็เราก็มี x อยู่ตรงนี้อยู่แล้วไง เวลาที่เราพูดถึง mu กับ sigma ตัวนี้มันก็คือมาจากค่า x นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วนักคณิตศาสตร์ก็เลยบอกว่างั้นลบไปซะนะครับ ไม่สวยประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เหมือนได้ hint มาแล้วครับว่าเราจะมีวิธีการเปลี่ยนจาก normal ใดๆพวกนี้ครับที่มีค่า mean กับ variance อยู่ค่าอะไรก็ไม่รู้แหละ ให้มันกลายเป็น mean เท่ากับ ศูนย์ variance เท่ากับ หนึ่ง แล้วมันจะได้กลายเป็น standard normal distribution ให้ได้ครับ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า standardization ครับนะฮะซึ่งถ้าเกิดจะมาเขียนให้มันมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะได้ว่ามันคือตัวของ z ของเราเนี่ยครับจะเท่ากับ x bar ของ n ลบ mu ของ x bar n หารด้วย sigma ของ x bar n ครับนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับคือว่าเจ้าตัว mu กับ sigma ตัวนี้มันต้องเป็น information ที่มาจาก x bar ของเราตัวนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมขออนุญาตนำตัวนี้ครับไปแปะไว้ที่ตัวของ distribution ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเราจะได้ว่ามันคือตัวนี้ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้หน้าตา อืม สักครู่นะฮะ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยครับว่า เออ ถ้าเกิดเรามาทำ transformation แบบนี้แล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วไอ้ความเป็น normal ในหลาย ๆ เวอร์ชันนั้นเนี่ยครับ มันจะกลายเป็น standard normal distribution ครับ ตรงนี้ผมต้องเน้นย้ำสักเล็กน้อยนะครับ คือว่ากระบวนการ standardization เนี่ยครับ มันเป็นกระบวนการที่จะเปลี่ยนค่า mean กับ variance ให้กลายเป็น ศูนย์ และ หนึ่ง ตามลำดับนะครับ มันไม่ได้แปลว่าไม่ว่า distribution ของข้อมูลตอนแรกอ่ะจะเป็นอะไรก็ตามแต่พอมาทำ standardization แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็น standard normal distribution เสมอนะครับ ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่มันทำเนี่ยครับ มันแค่ทำ transformation เพื่อให้เปลี่ยน mean ให้เป็น ศูนย์ และ variance ให้กลายเป็น หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือมันไม่ได้ทำเลยครับ ความเป็นที่เหลือก็คือ สมมุตินะครับ ข้อมูลตั้งต้นของเราเนี่ยมันไม่ใช่ normal นะครับ สมมุติมันเป็นปัวซองนะครับ พอปัวซองปุ๊บผมบอกว่ามาทำ standardization สิ่งที่ทำก็คือเราก็จะได้เป็นปัวซองที่มี mean เท่ากับ ศูนย์ variance เท่ากับ หนึ่ง แทนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ทีนี้กลับมาในเรื่องของเราบ้างครับ คือว่าเจ้าตัวของ ค่าเฉลี่ยเนี่ยครับที่เราได้ข้อมูลมาจาก Central limit theorem แล้วว่าเมื่อ n เนี่ยเข้าใกล้ infinity แล้ว มันจะลู่เข้าของ normal distribution เนอะแต่ทีเนี้ยความเป็น normal มันมีหลายเวอร์ชันเราไม่ชอบแล้ว เราต้องการที่มันเป็น standard normal distribution ครับ นั่นแปลว่าตอนนี้เราก็ต้องมาหาค่าของ mu กับค่าของ sigma ตัวเนี้ยครับ ที่มันขึ้นอยู่กับตัวของ x bar n ให้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราได้ค่านี้มาเมื่อไหร่ เราก็มาแทนในสมการตัวนี้ได้ แล้วเราก็จะสามารถแปลงตัว distribution จาก normal ของ x bar ตัวเนี้ยให้กลายเป็น standard normal distribution ให้ได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตไปต่อนะครับว่าเราจะมีวิธีการแปลงมันยังไงดีนะฮะเราก็จะมาหากันครับว่าค่า mu กับ sigma ของ x bar ตัวนี้จะมีค่าหน้าตาประมาณไหนบ้างนะครับ ทีนี้ก่อนไปต่อผมต้องขออนุญาตหยิบยกบางส่วนมานะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับคือค่า mean จริงๆแล้วมันก็คือตัว mu นั่นเองนะครับ แล้วมันจะสามารถสื่อถึงตัวนี้ได้ครับก็คือ expected value ของ x ครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็น expected value นะฮะและส่วนของ variance ตัวนี้ครับ เรามักจะใช้เป็น sigma square เนอะซึ่งจริงๆ แล้วเราสามารถเขียนอีกสัญลักษณ์หนึ่งได้ครับ นั่นก็คือ var แล้วก็ตามด้วยวงเล็บของ x ครับนะฮะ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็น variance ของ x ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับคือว่าเรามีข้อมูลของ distribution ของ population แหละครับว่า population ถึงแม้จะ unknown ใช่ไหมครับ แต่เราก็ยังพอรู้หนาว่าค่า mean ของ population เนี้ยมีค่าเท่ากับ mu นะครับ แล้วก็ variance เนี่ยครับมีค่าเท่ากับ sigma square จริงๆ แล้วเราไม่รู้หรอกครับ เราสมมติว่ามันมีค่าอยู่ในรูปแบบเนี้ยครับนะฮะ แล้วเราจะมาทำต่อกันครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่เราสนใจตอนนี้ครับคือตัวของค่า mean ที่เกิดขึ้นของ x bar n ครับ ตัวนี้จะสามารถหาได้จากค่าของเอา expected value ของ xn มาใส่ได้เลยครับ ซึ่งประเด็นคือว่าเจ้าตัวของ x bar n ตัวนี้มันคือแท้จริงแล้วมันคือตัวของ หนึ่ง ส่วน n คูณกับ summation ของ i เท่ากับ หนึ่ง จนถึง n แล้วเอา xi มา sum กันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะลองแทนตัวนี้ใส่เข้าไปใน equation ดูครับ แล้วดูว่ามันจะได้อะไรตามมาหลังจากนี้ครับ เราก็จะได้ว่ามันคือตัวของ หนึ่ง ส่วน n summation ของ i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n ของ xi ครับ ทีนี้ผมต้องขอหยิบยกคุณสมบัติหนึ่งของ expected value มาใช้ครับ นั่นคือว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามี expected value ของค่า c สักตัวหนึ่งมาคูณกับ x เนี่ยครับ โดยที่ค่าของ c นะครับมันเป็นตัวของจำนวนจริง ก็คือเป็นเลขอะไรก็ได้เลยนะครับ เราจะสามารถดึง c ออกมานอก expected value ได้เลยครับ แล้วก็สามารถใส่ได้เลยประมาณนี้นะฮะ เราจะมาใช้คุณสมบัตินี้ของ expected value เพื่อทำการดึงเจ้าตัว หนึ่ง ส่วน n ออกมาจาก expectation ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาครับ เราจะได้ว่าตรงนี้ผมอนุญาตมาเขียนตรงนี้ต่อนะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน n เลยครับ เราคูณกับ expected value ของ summation i เท่ากับ หนึ่ง จนถึง n ของ xi ครับ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาครับ เราจะได้ว่าตัวนี้เราจำเป็นต้องใช้อีกคุณสมบัติหนึ่งของ expected value ละครับ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดนะเรามีค่าของ random variable สอง ตัวเนี่ยครับ เราสามารถนำมันออกมาบวกกันข้างนอก expected value ได้เลยครับ นั่นเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยครับ อืมนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าตอนนี้มันเป็นการบวกกันไปจนถึง n ตัวเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถใช้ property ตัวนี้ได้นะครับ นั่นก็คือเราสามารถกระจายออกมาแต่ละวงเล็บได้เป็น n วงเล็บเลยครับ หรือก็คือเราจะได้ว่าเรานำตัวของ summation ตัวนี้ออกมาข้างนอก expectation ได้เลยครับ ตรงนี้เราก็จะได้ว่ามันคือ หนึ่ง ส่วน n กับ summation ของ i เท่ากับ หนึ่ง ไปจนถึง n ครับ ของ expected value ของ xi นั่นเองครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเราพบมาว่าตัวของ expected value ของ xi ตัวเนี้ยมันคือจริงๆแล้วมันมาจากค่าของ mean ครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ mu นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเนี้ยเราก็เลยแทนไปว่าสิ่งนี้มีค่าเท่ากับ mu ครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามันคือ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน n sum ของ i เท่ากับ หนึ่งจนถึง n ของ mu ครับ แต่ประเด็นคือว่าตอนนี้ครับ mu ตัวนี้มันไม่ขึ้นอยู่กับ summation i นั่นแปลว่าเราทำการบวก mu ไป n ครั้งด้วยกันครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราก็คือเอา mu มาคูณกัน n ครั้งนั่นเองครับนะฮะ บวกไป n รอบก็คือการเอา n มาคูณกันนั่นเอง ทีนี้เราจะพบว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันมี n ทั้งเศษทั้งส่วนเลยก็ตัดทิ้งไปได้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้แล้วว่ามันมีค่าเท่ากับ mu นั่นเองครับ ซึ่ง mu ตอนนี้มันคือค่าของ mu x bar n นั่นเองครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัวของ transformation ที่เกิดขึ้นณตรงนี้มีหน้าตาเท่ากับค่าของ mu นั่นเองครับ ถัดมาเราจะมาหากันว่าเราซิกมาของ x bar n ตัวนี้จะมีค่าหน้าตาประมาณไหนนะฮะ ก็ไปดูกันต่อเลยครับ เราก็จะได้ว่าสำหรับซิกมาของ x bar n ตัวนี้มันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยครับ อ๋อ มันอาจจะแอบยากนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตทำเป็น sigma square ดูบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้ตัวของ variance มาใส่ได้เลยครับ นั่นก็คือเป็นประมาณนี้ครับนะนะฮะ ทีนี้เหมือนเดิมเลยครับ เนื่องจากว่า x bar ตัวนี้มันคือ summation ของ xi โดยที่ i เท่ากับ หนึ่งไปจนถึง n แล้วเมื่อหารด้วย หนึ่ง ส่วน n ใช่ไหมครับ เราก็แทนตัวนี้กลับไปนะครับ แทนเข้าไปเลย เราก็จะได้ว่าตรงนี้มันจะกลายเป็น var ของ หนึ่ง ส่วน n summation ของ i เท่ากับ หนึ่งไปจนถึง n ของ xi ครับ แต่ทีเนี้ยตรงนี้ครับ เราจะทำในลักษณะที่คล้ายๆกันกับตัวของ expectation ครับ แต่ทีเนี้ยคุณสมบัติของ variance มันจะแตกต่างเป็นเล็กน้อยครับ นั่นคือว่า variance ของ cx ตัวนี้ครับ โดยที่ c ของเราเนี่ยเป็นจำนวนอะไรก็ได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้ว่ามันคือ c square คูณกับ variance ของ x ครับอ่าประมาณนี้เลยครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราลองมาทำดูนะครับ ตัวนี้คือ c ของเรานั่นเอง แล้วเราจะเอามันออกนอก variance ครับนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ก็จะได้หน้าตาว่า x bar n ตัวนี้คือ หนึ่ง ส่วน n ทั้งหมดกำลังสองคูณกับ variance ของ summation ของ i เท่ากับหนึ่ง n ของ xi นั่นเองครับนะฮะ หรือถ้าเกิดเราลองปรับแต่งสักเล็กน้อยครับ มันคือ หนึ่ง ส่วน n กำลังสองคูณกับ variance ของ summation i เท่ากับหนึ่งไปถึง n ของ xi นั่นเองครับนะตอนนี้ครับเราจะใช้เทคนิคคล้ายๆเดิมเลยครับ แต่ทีเนี้ยตัวของ variance ที่มี random variable สองตัวนี้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะ จริงๆ แล้วมันจะได้ออกมาเป็น variance ของ x บวกกับ variance ของ y ครับ แต่ทีนี้สิ่งที่ต้องบวกเพิ่มไปนะครับ คือ covariance ครับของทั้ง x และ y นะครับ แต่ผมต้องขอโน้ตไว้ก่อนนะครับว่า เจ้าตัว covariance ตัวนี้มันเท่ากับศูนย์ได้ครับ ถ้าเกิดว่า x และ y ตัวนี้มัน independent กันนะครับอ่านะครับ แล้วตอนนี้ครับสิ่งที่เราสนใจก็คือ xi เนอะเรา xi แต่ละตัวนี้ครับมัน ไอ ไอ ดี กันด้วย นั่นก็คือมัน independent กันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถ ignore ตัวนี้ไปได้หรือก็คือให้มันเป็นศูนย์ไปได้ครับ แล้วจะเหลือแค่เทอมข้างหน้าเท่านั้นเองนะฮะ แล้วเราก็จะมาทำต่อได้ว่าตัวของ sigma square ของ x bar n ตัวเนี้ยครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน n square แล้วก็มีดึง summation ออกมาได้เลยครับ เพราะว่ามันบวกกันอยู่ได้ด้วยนะฮะ และนี่ก็จะเป็น variance ของ xi ครับ ซึ่ง อ้าว เดี๋ยวก่อน xi ตัวเนี้ย variance ของมันจะมีหน้าตาเท่ากับตัวของ sigma square ครับนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวของ population ที่เราสมมุติไว้ก็คือ sigma square ตัวนี้แหละนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาแทนค่าไปเลยครับ เราก็จะได้ว่าตัวนี้มันมีค่าเท่ากับ sigma square ครับ เราก็ใส่ไปเลย ก็จะได้ว่ามันคือ หนึ่ง ส่วน n กำลังสอง summation ของ i เท่ากับหนึ่งไปถึง n ของ sigma square ครับ แล้วอีกแล้วครับ คือว่า sigma square ตัวนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัว i เลยครับ นั่นแปลว่ามันจะทำการบวก sigma square เนี่ยไป n ครั้งครับ นั่นก็คือเอา n ไปคูณได้เลยครับ ก็จะได้ว่ามันมีค่าเท่ากับตัวของ หนึ่ง ส่วน n square คูณกับ sigma square คูณกับ n ครับ และเนื่องจากว่ามันมี n อยู่ทั้งเศษทั้งส่วนครับก็ตัดไป หนึ่ง ตัวนะฮะ ก็จะได้ผลลัพธ์สุดท้ายออกมาหน้าตาว่ามันคือ sigma กำลังสองส่วนด้วย n ครับ แต่ทีนี้ครับในตัวของ standardization เนี่ยครับ เราต้องการแค่ sigma ตัวเดียวเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถสรุปได้เลยครับว่า ตัวของ sigma ของ x bar n ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ sigma หารด้วย square root n ครับ นั่นแปลว่าตอนนี้เราได้แล้วครับว่า sigma ของ x bar n เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ sigma หารด้วย square root n นะครับ เราก็สามารถนำไปแทนค่าตรงนี้ได้เลยครับนะฮะตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขออนุญาตเขียนไปเลยแล้วกันนะครับว่าจากค่า mean ของ x bar n นะครับ เรารู้แล้วว่ามันมีค่า mu ครับ ส่วน sigma ของ x bar mu เนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับ sigma หารด้วย square root n ครับ ตรงนี้นี่เองครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็น transformation จาก normal distribution ที่เป็นรูปแบบไหนก็ไม่รู้แหละ มี parameter ของ mean กับ variance เป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วครับ แต่เรามาทำ standardization ด้วยการนำมาลบกับค่า mu แล้วก็หารด้วย sigma หารด้วย square root n ครับ ตัวนี้พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ มันจะลู่เข้า standard normal distribution ครับ ซึ่งถ้าเกิดเรายังไม่เชื่อนะครับว่าเฮ้ยมันจะเป็นจริงอย่างนั้นได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตนะครับ ถ้าเกิดเราลองกลับมาที่หน้า U I ตรงนี้อีกสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำเพิ่มในส่วนของ toggle ตรงนี้ครับ ที่เป็นว่า standardized หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราลองกดดูนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะกดนะครับผมขออนุญาตใส่ไปเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะฮะเราจะพบว่าตอนนี้สเกลมันอะมันเป็น normal ก็จริงอยู่แต่สเกลมันไม่ได้เลย มันไม่ใช่ standard normal distribution นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรากด toggle ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ให้มันเป็น standardized ครับ เราก็จะได้ว่า อ๋อเนี่ย อันนี้แหละคือ standard normal distribution ครับ แล้วต่อให้เราเปลี่ยน distribution ออกมาเป็น uniform อะไรก็ตามแต่นะครับ มันก็จะพยายามทำให้เป็นตัวของ standard normal distribution เสมอครับ จะสังเกตได้ว่าค่าในแนวแกน x หรือแนวแกนนอนตรงนี้มันจะอยู่ในช่วงของประมาณลบสามถึงสามครับซะส่วนใหญ่นะฮะ ตอนนี้อ่ะลองดูbinomial ว่างก็หน้าตาประมาณนี้เลยครับ และนี่ก็คือตัวของ Central limit theorem ในมุมมองของ Standard Normal Distribution ครับ นั่นก็คือความสวยงามที่สุดที่เคยเกิดขึ้นแล้วครับในโลกของสถิติครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับในส่วนของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับว่า standardization เนี่ยมันทำแค่เปลี่ยนค่า mean กับ variance ออกมาให้กลายเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ มันไม่ได้ไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติของ distribution นะครับ distribution ยังเป็นตัวเดิมอยู่ แค่เหมือนทำ transformation บางอย่างเท่านั้นเองนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะฮะ ก็สวัสดีครับ